เป็นมาตรการที่เราช่วยให้ SME เข้าถึงตลาด จัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งอันนี้ก็ทำมาสัก 4-5 ปีแล้วนะคะ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีมาก จะเรียนว่าตลาดภาครัฐเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยมีการซื้อจ้างจากภาคธุรกิจ หรือว่าผู้ให้บริการต่างๆเนี่ย งบประมาณรวมกันแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย 1.5 ล้านล้านบาทเลยนะคะ แล้วก็ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมี SME สามารถเข้าไปถึงตลาดเนี่ยได้มากกว่าครึ่งหนึ่งคือเกือบ 800,000 ล้านแล้วนะคะที่ SME สามารถเข้าถึงตลาดนี้ได้ โดยที่ใช้อะไรใช้แต้มต่อใช้มาตรการที่ภาครัฐ สสว กับกรมบัญชีกลางจัดทำขึ้นนะคะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยเราให้แต้มต่อ แต้มต่อนี่หมายถึงว่า ตัว SME สามารถเสนอราคาได้สูงกว่าธุรกิจอื่นๆ 10% ท่านจะชนะได้นะคะ อันนี้เป็นแต้มต่อที่สำคัญมากเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น Made in Thailand ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทย ก็จะได้แต้มต่อถึง 15% ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างเล็กๆเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยเราก็กำหนดให้ต้องเลือกซื้อจาก SME ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างมั่นคง ก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยซบเซาไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจสักเท่าไหร่นักนะคะ ก็ถือว่าเป็น ช่องทางการตลาดที่ SME ถ้าเกิดว่าสินค้าของท่านเนี่ยแมทช์กับภาคราชการได้เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะรีบเข้าไปศึกษาแล้วก็หาวิธีการใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยทางสสวเนี่ยก็มีการอบรมทั่วประเทศเลยเพื่อ ให้ SME สามารถได้รู้จักแล้วก็ใช้งานตัวมาตรการนี้นะคะ เพราะว่าการซื้อจ้างภาครัฐมันก็อาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงมีกระบวนการมีเอกสารอะไรที่อาจจะแตกต่างจากการซื้อขายจากภาคเอกชนนะคะ